แต่ผมดูดูบ่อยนะที่พี่ชอบทำอาหาร
ก็ตรงนี้แหละก็ทำตรงนี้แหละ
เออถ่ายง่ายๆนะคนดูเป็นล้านทุกคลิปเลยทำไมคนดูเยอะจังเลย
ก็ไม่รู้ว่าช่องของเมียตังค์ไม่ได้หรอกมันไปหมด ซื้อกระเป๋า
เวลาทำงานเขาจะเป็นคนจริงจังครับจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
หรอ
เวลาเล่นก็คือเล่น
เวลาทำงานไม่ตลกด้วยนะแล้วบางที
หายกันตัว
หัวกระต่ายทำงานไม่ตลกด้วยนะหัวกระต่าย แล้วสายสินครับ
แล้วกันเบิ่งอย่าง
คือหนักไปครับไหนล่ะ
ราคา
ราคาราคาพ่อนะนักร้อง ไอเวน
โอ้ยบอส
เจ้าคนไหนอ่ะเจ้าคนไหนเลือกเลยเลือก
ชอบใครครับ
นี่ครับ
แดนนี่ เอาแดนนี่รับแขก
เฮ้ย
ศิลปินในค่าย ในเล่าที่ใครวะ
เนี่ยพวกมึงมากันสายเนี่ยพี่หม่ำรอเนี่ยมากี่โมง
สิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงโอเคตอนนี้เที่ยงครึ่ง
ใช่ครับ
เพราะใคร
เพราะพี่
ตื่นสายเนี่ย เอฟ ซี ครับก่อนที่จะไปเจอพี่หม่ำที่บ้านนะครับวันนี้พี่หม่ำจะตำส้มตำให้กินนะครับก่อนไปหาพี่หม่ำผมขอฝากนะครับธุรกิจที่ผมทำกับโกบอยพัทนะครับก็ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี ขาหื่นหน่อยนี่น้ำเปล่า ไม่ใช่หมดปัญหาชีวิตคู่อันน่าเบื่อนะครับกับราวทูผลิตภัณฑ์เสริมอาหารท่านชายนะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มความมั่นใจในช่วงเวลาที่มีความสุขนะครับแล้วก็บำรุงร่างกายนะครับจัดไปเลยครับ เอฟ ซี ครับกินไปเลยวันละหนึ่งเม็ดนี่เปิดซองใหม่เลย นี่อ่า นี่ นะ นี่วันละหนึ่งเม็ดก่อนจะจัดก็กินเลยเราโท นอกจากเพิ่มความมั่นใจนะครับให้กับท่านชายแล้วนะครับเป็นผู้ชายเนี่ยมันต้องดูแลตัวเองกันหน่อย เอฟ ซี ผมก็เลยออกมานะครับเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ Organic Clear Cleansing อันนี้ผมชอบมากนะครับผมได้ใช้ทุกวันเช้าแล้วก็เย็นนะครับราวทูผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นสูตรออร์แกนิกสูตรเย็นนะครับตอนนี้นะครับมีทั้งหมดสองกลิ่นนะครับ Organic Cleansing กลิ่นยูสุ for Men แล้วก็อันนี้นะครับกลิ่นมิ้นท์ดูนะครับนอกจากผู้ชายซื้อแล้วนะผู้หญิงนะที่ดูอยู่นะฮะ
ใช้ได้
แฟนใครนะครับมีปัญหาที่แบบว่า ขอบีบโชว์ก่อนดูนะ นี่ฮะ
หอมนะพี่
โอเคนะผมสดชื่นคือหลังจากที่ใช้แล้วมันจะรู้สึกว่าเย็นสบายแล้วก็กลิ่นจะหวานอะแฟนมาเรียกอุ้ยเจียวหวาน
เจียวหวาน
จริงๆอะใครอยากเป็นสุภาพบุรุษเจียวหวานนะอย่าลืมผู้หญิงนะครับก็ซื้อให้แฟนได้นะครับอันนี้ใครอยากซื้อนะครับลาวทูนะครับไม่ได้ขายนานนะครับราคาพิเศษเลยสำหรับ เอฟ ซี ขาหื่นจากราคาเต็มนี่สั่งวันนี้ลดให้นี่ตรงนี้นะครับถ้าเกิดสั่งสามซองลดให้อีกนี่ตรงนี้เอาส่งฟรีไปด้วยนี่อ่าสั่งสามซองส่งฟรีขายดีนะเออนั่นนี้
รถมิน
อะไรขายดีอะ
มึงไม่ตอบกูเคยลองเป็นลูกค้าสั่งเข้าไป
ครับพี่
สวัสดีครับอยากสั่งไอ้เฮียแอดมินไม่ไม่ตอบไม่อ่านไม่เฮียอะไรเลย
ของพี่ช้างอ่านไปแล้วก็อ่านแล้ว ไม่ได้ตอบ
พี่ช้างคือใครแหม่มหน้าใหม่ เมียโกบอยมัวแต่ผ่ากะโหลกไอ้เหี้ยไม่ยอมตอบ เอฟ ซี เลย
เนี่ยวันนี้ไปส่งของอยู่
กี่กล่องพูดได้ชื่นใจ
หนึ่งกล่อง
<laughs> นี่เดี๋ยวมีถุงยางมาอีกนะเดี๋ยวถุงยางเดี๋ยวก็ดำขายเลยตอนเนี้ยกูบอกไว้เลยถ้าเกิดกูเอาไอ้ลาวทูกูมากองเนี่ยสูงกว่าบ้านกู จริงๆ เอฟ ซี ช่วยสั่งเลยเถอะไม่ได้โปรโมทไม่ได้เหี้ยเลยโปรโมทไปแอดมินก็ไม่ตอบ อ่ะสั่งไปเลยนะครับจากปกติราคาเท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบเก้า
ลดเหลือเท่าไหร่
เหลือร้อยเก้าเก้า
ร้อยเก้าสิบอ่ะ วันนี้เฉพาะเทปพี่หม่ำออนวันนี้ร้อยเก้าสิบถ้าสั่งสองอัน สามร้อยแปดสิบแต่ส่งฟรีรสยูสุแล้วก็รสมิ้นท์นะครับไลน์ add add เข้าไปเลยนะครับ add ราวทูนะครับ ไอ จี ราวทู เฟซบุ๊กราวทูพิมพ์ไปแล้วแอดมินตอบช้าด่าได้
ให้รวย
ให้รวยได้ระบายอารมณ์ได้ผลิตภัณฑ์ผมกับโกบอยทำเองสบายสบายโอเคเดี๋ยวรีบไปเจอพี่หม่ำเดี๋ยวโดนด่าผู้หญิงก็ใช้ได้นะเอออย่าลืมบอกเพราะว่าเป็นออร์แกนิก
ยูนิเซ็กยูนิ
เป็นออร์แกนิกเป็นยูนิเซ็กโอเคฝากด้วยนะครับลาวทู
อ่านี่ก็ช่องนิกกี้เข้ามานิกกี้ยังไม่มามาสายใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พวกนี้ไม่ได้ดังนิดดังหน่อยเป็นแบบนี้นะเอามันมันมันจะเข้าใกล้ไก่เลยตอนเนี้ยแต่ไก่สับแล้วนะ
น่าจะได้ ครับแต่มีไก่จริงไหมครับ
มี เดี๋ยวเอามา ฝั่งนี้ก็เป็นนึ่งปลานี่นึ่งปลานึ่งปลาแห้งนะส่วนนี้ก็ต้มน้ำไก่กำลังต้มอยู่ยังไม่เดือดนะครับแต่ตอนนี้กูเดือดแล้ว แล้วทีมงานมาก่อน
ครับผม
มันมาสายแบบนี้ประจำป่ะ ประจำเลยช่องของคนดูเยอะไหม
ช่วงนี้ดูเยอะครับ
ดูเยอะนะ
ของเราอะยุ้งข้าวอะ
สองแสน
พี่โปรโมทช่องยุ้งข้าวพาเพลินหน่อย
ยุ้งข้าวพาเพลินก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับคุณฟอร์มคุณซันก็เป็นพิธีกรประจำตังก็ไม่ค่อยได้มันก็บ่นๆอยู่เหมือนกัน
ครับ
ให้ผู้ใหญ่
มาก็มาสายเนาะเออยุ้งข้าวมาตั้งที่ห้าไอเบนเสียข้าวไปสองมื้อเลยกู เอาอยู่ไหนอ่ะ เร็วๆรออยู่รออยู่ ได้ได้รออยู่เอ้ยสวัสดีครับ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 
พี่หม่ำสวัสดีครับพี่ พี่หม่ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มา
สวัสดีครับ
พี่น้องๆเลย
เราน้องไปดูเมนูให้ดูหน่อย
อันนี้นึ่งปลาใครมาเปิดฝาหม้อกูวะเนี่ย
นึ่งนึ่งปลาอะไรพี่หม่ำ
นึ่ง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 ปลาปลาปลาช่อน
ฮะปลาช่อนทำไมไอปลาช่อนจะต้องเป็นตัวไม่ใช่เหรอมันนี่เป็นหั่น
มึงมึงไปพูดอะไรของมึงเนี่ย ปลาช่อนเป็นปลาช่อนแดดเดียว
อ๋อปลาช่อนแดดเดียว
ช่อนแดดเดียว
เอาปลาช่อนแดดเดียวเขากินทอดไม่ใช่เหรอ
มันจะมัน
อ๋อเดี๋ยวอ้วน
เออมันอ้วนเอามานึ่งก็ได้
อ๋อนึ่งด้วย
นึ่งด้วย
แล้วพี่หม่ำทำกับข้าวให้ทุกคนกินทุกวันเลยไหมพี่
ในซอยมั่งแจกมั่งไม่แจกมั่งแบบนี้ก็น้องๆมาจากยุ้งข้าว
ยุ้งข้าวเรคคอร์ด
อ่า
มีศิลปินกี่คนนะค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ด
สามสิบคนออกสามสิบเอ็ดคนเหลือเหลือคนเดียว
เหลือใคร
เออเจ้าของผู้บริหารนี่แหละ
ทำไมถึงมาทำค่ายเพลงอ่ะ
ว่างๆไม่รู้ทำอะไร
อยากทำเองหรือเขาบังคับ
อยากอยากทำด้วยบังคับด้วยส่วนหนึ่ง
แต่จริงบ้านของพี่หม่ำเนี่ยอยู่ ตรงนู้นเนาะ
ด้านด้านบน
ตัวนี้ก็คือเก็บไปทำอาหารเฉย
ก็เอาไว้พาเพื่อนมาอะไรมามานั่งกินมานั่งอะไรกัน
แต่ผมดูดูบ่อยนะที่พี่ชอบทำอาหาร
ก็ตรงนี้แหละก็ทำตรงนี้แหละ
เออถ่ายง่ายๆนะคนดูเป็นล้านทุกคลิปเลยทำไมคนดูเยอะจังเลย
ก็ไม่รู้ว่าช่องของเมียตังค์ไม่ได้หรอกมันไปหมด ซื้อกระเป๋า
เพราะเขาบอกว่าในสามชาติเนี่ยพี่เป็นคนที่รักครอบครัวที่สุด
มันก็เป็นข่าวลือบางทีมันก็มีบ้างมีพลาดบ้าง
แพงไหมพลาดที
หลายล้านอยู่นะ
เมา มาดูในกล้องมันดิเออเนี่ยเอาเด็กในสามชาติมาด้วยดิ
มาเยอะจังเลยมาถ่ายกูเนี่ยกูก็ไม่รู้ใครเป็นใคร
อีกหลายคนนะ
ใช่ทำนี่ก่อน
เฮ้ยแต่หน้าตาหล่อนะ
เออ
หล่อ
วัยรุ่นมากเลย
ลูกรักตุ๊กกี้เลยแนะนำตัวกับ เอฟ ซี หน่อยน้องลูกค้าเรคคอร์ด
สวัสดีครับซันวงศธรครับศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
สวัสดีครับน้องพรเจนพัฒน์ครับศิลปินยุ้งข้าวเรคคอร์ด
สวัสดีครับผมหม่ำครับพิธานมอมหลังผู้บริหารยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ
นี่ เป็นยังไงบ้างมาอยู่ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเนาะ
ก็ตั้งแต่พี่หม่ำเข้ามานี่ก็ดีนะฮะทั้งนอกเรื่องแล้วก็ในเรื่องเรื่องเพลงเรื่องอะไรด้วยเขาดีครับ
ก่อนพี่หม่ำมาเนี่ยเมื่อก่อนมีคนอื่นมาก่อน
เป็นแม่เดือนดี
อ๋อตอนแรกพี่เดือนคุมเหรอยุ้งข้าวอ่ะ
เดือนก็น้อยใจโดนผู้บริหารด่าแล้วก็สงสารร้องไห้ร้องไห้ไปเดินมานี่กูเอง
แต่ทำไมพี่หม่ำรักพี่เดือนพี่ดาวอ่ะทำไมเขาให้ทำอะไรยอมหมดเลย
เป็นแฟนนรกกู้โลกครับ
พี่เดือนพี่ดาวนี่อยู่กับพี่หม่ำมากี่ปีแล้ว
โอ้น่าจะยี่สิบกว่านะยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะเมื่อก่อนใหม่ๆยังหลงใครเป็นใครเฮ้ยทำไมอีดาวมีสองคนวะ
โอ้ยแยกออกไหมใครพี่เดือนใครพี่ดาว
ไม่รู้
อ่ะถ้าโคทายมา
ทายทายโค
แต่ถ้าที่พี่คุยอยู่อ่ะน่าจะคุยกับพี่ดาว
แต่กูจะไม่เรียกชื่อเดือนดาวนะ
เรียกว่า
กูจะเรียกทันชนกกับอรวรรณ
อ๋อชื่อจริงเขาเหรออืม
ไม่ถ้าเรียกชื่อจริงคืออารมณ์ดีมากถ้าโทรมาแล้วแบบ
ทันชนก
อ่าก็เลยจะรู้เลยว่าอารมณ์ดีอยู่
แบบดาวดาวดาวอย่างเงี้ย
แล้วคุณอรวรรณถามจริงพี่หม่ำดุไหม
ไม่ดู
แต่คนทั่วไปแบบกลัวพี่หม่ำนะ
บางทีถ้านั่งเฉยๆแล้วบางทีพวกนี้มาหาว่ามันเครียดเครียดอะจริงๆไม่ได้เครียดหรอกแต่ถ้าเวลาองค์ลงก็เต็ม
แบบแบบแบบน้องเลยเคยโดนพี่หม่ำดุไหม
โอ้ตอนร้องตอนนั้น โดนไปสามชั่วโมง
ตอนร้องเพลงนี่คือโดนดุนี่คือยังไงร้องไม่ดีหรือว่าไง
เหมือนว่าเขาอยากให้เราทำให้ได้ดั่งใจเขาด้วยแล้วก็จริงๆอะทุกคนเขาบอกทุกคนทำได้อยู่แล้วเวลาทำงานเขาจะเป็นคนจริงจังครับจะเป็นอีกคนหนึ่งเลย
หรอ
เวลาเล่นก็คือเล่น
เวลาทำงานไม่ตลกด้วยนะแล้วบางที
หายกันตัว
หัวกระต่ายทำงานไม่ตลกด้วยนะหัวกระต่าย
นี่พี่หม่ำเขาร้องเพลงเก่งอย่างเงี้ยยังดุเขาอีกเหรอพี่
ไม่ได้ดูหรอกบางทีมันมันใช้เสียงไม่เป็น
คือลูกเล่นพี่หม่ำไม่เหมือนคนอื่น
แล้วแล้วผู้บริหารเขาร้องเพลงเพราะไหม
โอ้เพราะมาก
แกจะร้องเป็นแนวไหนเนาะ
และส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นแนวตั้งเนี่ยแหละพี่ธรรมดาเลยไม่ได้ทำอะไร
ไอ้บ้าเขาหมายถึงเพลง
ก็อินดี้อีสานอินดี้อีสาน
แล้วพี่หม่ำจริงๆเขาชอบเพลงลูกทุ่งไหม
ลูกทุ่งก็ชอบ ชอบมากนี่ก็ใส่น้ำปลามิกกี้หม่ำด้วยกันหน่อยเนี่ย
เออ
อ๋อตามมิกกี้หม่ำด้วย
มีข้าวไปปลากระป๋องด้วยตอนนี้
ไม่มีเยอะทำปลากระป๋องด้วยเป็นปลาซาบะ
โอ้แต่น้ำปลาหอมอ่ะ
อืมหอม
หอมเลยอ่ะไอ้เมาส์ทั้งรักพี่หม่ำจริงอ่ะกินสดๆได้ดูดิน้ำปลายี่ห้ออะไรเมาส์
น้ำปลาตามมิกกี้หม่ำครับ
โอ้โห
ผมบ้า
ดูจากหน้าก็รู้แล้วครับว่า กินสดๆก็อร่อย เฮ้ยหืมเฮ้ยหืมหอมว่ะ
ผมเห็นแน่
เอาไม่เชื่อแล้วเนี่ยไม่ถ้าเป็นที่อื่นอะมันจะเค็มแบบกินไม่ได้เลยอะแต่อันนี้มันหอมอะที่มันจะเป็นที่มันจะเป็นแลมแลม
เออจะใจปัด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 
แลมมันจะหอมอะ
อ่า
เอออันนี้ขั้นตอนต่อไป
ไม่ค่อยค่อยกินนี่
เออนี่
เออเราไม่เชื่อ
เออยังยัง
ยังยังมันมันต้องลิ้มรสอืมไง
เออเฮ้ยเออเอ้ยใครจะกินนะกินใครจะกินนะกิน
เออเชื่อว่ะเชื่อเชื่อ
ใครจะกินก็กิน
แต่ที่ขายดีสุดนี่คือน้ำปลาร้าป่ะครับพี่หม่ำ
เอ็ม ยู เอ็ม ก็ขายดี
ไหม
เอ็ม ยู เอ็ม
ยังไม่ได้เปิดตัวเลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอย
เขาเหรออ๋อน้ำน้ำน้ำปลายังไม่เปิดตัวแต่ปลาร้าเปิดตัวไปแล้ว
อ่าเปิดไปนานแล้วปีสองปีแล้ว
ข้าวทุ่มกูเราร้องไห้
เอออยากลองกินมาก
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมันมาดูนี่
มาดิมาดิ
นี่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 ข้าวหอมมะลิ
วันนี้เราจะได้กินไหมพี่หม่ำ
ได้กินตอนหุงเสร็จมาดูนี่มาดูนี่ตอนที่หุงอันนี้หุงแล้ว
อันนี้หุงแล้ว
นี่
โอ้ย
ยังไง
หิวเลย
ขาวมากข้าว
เนี่ยอะไร
มึงแพ้ความขาว หมื่นหมื่นกว่าโดนหลอกที่เชียงใหม่นำสาวสองคนเลยคนละเก้าพันหมื่นแปด
ที่ไหนเหรอไหน
เชียงใหม่โทรหาเขาไงเขาก็หลอกเอาโอนทีละห้าพันห้าพันห้าพันโอ้โหควาย
พี่เชื่อไหมหมื่นแปดเห็นแค่ปลายท้ายนะหนึ่งตัว
เหรอ
ใช่
เขามาแบบเป็นรถชีวิต
เขาทำประกันมั้งไม่รู้ยังไงไม่รู้เขาให้โอนค่าประกันนู่นประกันนี่เลย
ไม่เคยเห็นมันจะประกันรถประกันชีวิตประกันเก็บที่จะไป
อันนี้ประกัน
ประกัน
เก็บประจำก่อน
เออโอ้เออเห็นประกันพวกนี้
เรากินข้าวด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้สนุก
เยอะเลย
ตรงนี้นะครับ sideline ครับผมนี่
ศิลปิน
ครับผม
โอ้น่ารักน่ารัก
น่ารักน่ารักครับผมไม่ใช่ศิลปินในยุ้งข้าวครับอันนั้นน้องป๋อมน้องหมิวน้องเนยน้องอะไรอีกน้องปะแป้งอันนี้ก็มารอดักซื้อกัญชาซื้อไม้
คนที่แฟนคลับเยอะนะ
โอ้เหรอ
แต่ว่ารอประมาณปลายเดือน
เดนเดเนียลเดเนียล
แดนแดนสี่กำลังจะปล่อย
กำลังจะปล่อยปล่อยแล้ว
ครับโอ้หน้าตาดีทั้งเลยนะ
หน้าตา
น่ารักนะ
ผมคัดหน้าตาดีด้วยครับนี่ใส่ชุดว่ายน้ำแต่ละคนเนี่ย
โอ้โหสวย
แล้วแล้วแล้วพี่หม่ำเลือกยังไงว่าใครจะได้ออก
ไม่ได้เลือกไม่ได้เลือกหรอกครับเอาสุ่มคุมมาสุ่มก็เรา
คน
สวิงช้อนเนาะ
พี่หม่ำเขาผ่านเวทีประกวดเหรอครับแต่ละคน
ไม่ต้องทำทั้งหมดเลยครับ
ทุกคนนี่มีใครออกซิงเกิลบ้างยัง
ออกเยอะแล้ว
ออกเยอะแล้ว
ออกเยอะแล้วตอนนี้มีเพลง
พี่หม่ำครับแล้วคนนี้เขายังอยู่ไหมครับ
อยู่ครับอันนี้อ่ะเฮ้ยครับอยู่ครับนี่แยม
แย้มผมชอบดูมาก
แย้ม
แย้มโทนนะ
สายสินครับ
แล้วคนนี้
เมื่อคืนหนักไปครับไหนล่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาราคาพ่อนะครับนักร้องไอเวน
โอ้ยบอสชอบคนไหนอ่ะให้เลือกเลยใครเลือก
ชอบใครครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวนี้ครับแขก
เฮ้ย
ศิลปินในค่าย เหม็นเหล้าที่ใครวะ ไปเราไปที่ไหนกันต่อตอนนี้
กินข้าวเองกินข้าว
กินข้าวก่อนไปไปงั้นกินข้าวเลย
ไอ้นี่คือถุงก๊อฟพี่หม่ำพี่
ใช่ถุงก๊อฟ
เพราะเราเพื่อน
มา
ตีมาตี
ตีด้วยตีด้วยนี่ตีมาสองปีสามปีแล้วไปตีแล้วเมียมันก็ด่าเมียมันจะด่า
ทำไมทำไมไปตีกอล์ฟแล้ว
มันมันดำขึ้นฝ้า
แต่ไม่ได้มีประวัติอะไร
ไม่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 กับแคดดี้ไม่มีมีครั้งสองครั้งก็เลิกเลย
เด็กนักศึกษา
ไม้มันเป็นไม้ที่แพงมากนะคาตาน่า
มาแพงมาก
คาตาน่า
คาตาน่าแพงมากซื้อมาเกือบสิบกว่าปีแล้วเกือบยี่สิบปีแล้ว
พี่หม่ำมันตีตอนตอนตีมีสกอร์
ไม่เท่าไหร่เก้าหลุมก็ตีสัก สี่สิบเนี่ย
เฮ้ยเก่งนะ
โอดิ
โอ้เล่น
โอ้ยนี่นี่คุณต้องแบบนี้เตอร์
แบบ แบบ แบบยาวเว้ย
เบอร์นาร์ดลาเกอร์
พี่ไอสองคนนี้มันเยาวชนเก่า ตอนนี้มันกลับมาตีแล้วไอเมาส์จะเอาดีทางเป็นโปรแล้วพี่
แล้วพี่หม่ำแล้วแล้วเคยทิปแคดดี้มากสุดกี่บาท
ปกติก็พันหนึ่ง
โอ้ยไม่โอ้ยนั่นเกินปกติแล้ว
พันก็เยอะนะพันคือเด็กล็อกแล้วนะ
สองคนนะ
อ๋อเรียกแคดดี้ทีละ
สองคนถือร่มถือถือร่มคน
อ๋อแล้วปกติ
ลองถามถ้าสนามไหนที่มีพี่เคยพี่ผมเคยถือถือถือให้พี่หม่ำครับจะสนุกเหมือนเหมือนเหมือนไม่ได้มาถือไม่ได้มาถือถุงอ่ะ
แล้วปกติตีกับใครครับพี่
ตีกับพวกเพื่อนฝูงนั่นแหละแต่ไม่เคยได้หรอกเขาก็ต่อทุกหลุมก็สู้เขาไม่ได้ ต่อภาษาสองหลุมยังสู้ไม่ได้เลย
ไม่แต่ตอนนี้ก็คือถ้าอยู่สองปีนี้ก็ต้องไปเคาะใหม่
รื้อวงใหม่เลยเนี่ย
ต้องรื้อใหม่เลย
วันวันวันหลังนะเป็นบุญของผมไปตีกอล์ฟกับผม
ได้ได้ได้
ได้ไหม
เออไปถ่ายไปถ่ายด้วย
เขาทำโรงแรมใหม่ โรงแรมเลยบอกพี่บอกเมียว่าตีสิบแปดพี่ตีข้าวเขาบอก
มึงไอ้เหี้ยก็ไม่ได้
อีกสองชั่วโมงนี่คืออยู่โรงแรม
เรียบร้อย
เรื่องข้าวเลยข้าว
น้องตอนนี้ยุ้งข้าวนี่ของของน้องนี่คือออกเป็นซิงเกิลหรือว่าออกเป็นอัลบั้ม
เป็นซิงเกิลด้วยครับ
สามสิบคนก็คนละซิงเกิลเลยเหรอ
คนละซิงเกิลเลยพี่
โอ้โห
แล้วได้ออกครบทุกคนไหม
ทุกคนนะพี่หม่ำทำให้ทุกคนเขาบอกว่าให้โอกาสคนละสามเพลง
โอ้แต่เขาก็ดีเขาให้โอกาสคนสามเพลงเลยเหรอ
อ่าอย่างเงี้ยว่าแกจะทำแบบละครซิทคอมไปด้วยตอนนี้แกคิดอยู่
เพลงลำคำสีแก้ว
นี่เพลงลำ
โอ้แล้วถ้าเขาทำซิทคอมพวกเราก็ได้เล่นกันหมดเลยดิ
ไม่ได้เลยเหรอเขาหน้าหน้าตาเขาใช้ได้นะสองคนนี้
เออเขาหล่อเลยสองสองสองคนเนี้ยแล้วดีใจไหมที่เราได้เขามาเป็นประธาน
โอ้ดีใจมากคือตั้งแต่มาก็มีโครงการหลายอย่างมากที่จะทำ
แต่อยู่ดูดูอยู่เป็นแบบว่าครอบครัวนะ
ครอบครัวใหญ่นะพี่นะ
ใครสวย
คนชื่อหมิวลองเรียกชื่อหมิว
มิว ป๋อง อายุเท่าไหร่แล้วสองคนนี้ตอนนี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามน้องหมิว หนูล่า ยี่สิบหกน้องป๋อมตอนนี้ปล่อยเพลงยัง
ปล่อยไปแล้วค่ะสองเพลงหนึ่งเพลง
หนึ่งอ่าเป็นคนจังหวัดอะไรลูกสองคน
เป็นคนนครพนมสุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณนครพนมว่าวได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
ว่าวบ่อยป่ะ
ก็แบบไหน
ว่าวอีสานว่าวอีสานเขาบอกว่าเราสองคนชอบเต้น
ไม่จริง
เพลงอะไรเราปล่อยเพลงอะไรมา
เพลงช้าหมดเลย
เพลงช้าแต่เต้นได้เด็กยุ้งข้าวเนี่ยเก่งมากที่อื่นทำไม่ได้นะ เด็กยุ้งข้าวทำได้ซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงอะไร
แกล้งทำเป็นมาฮักน้องได้บอก
โชว์สักหน่อยแล้วก็
เพลงเศร้าๆแต่
ล่อนไปด้วยล่อนไปด้วยเออ
ให้แกล้งทำเป็นว่าฮักน้องได้บ่ อยากขอ
ได้
เท่านี้
หรือว่าจะเป็นสายย่อ
แกล้งทำเป็นว่าหวังดีกับน้องได้ บ่
อันนี้คือช้าใช่ไหม
ให้ใจหูสึกว่าเจ็บ
เออเออ
แกล้งทำเป็น
มาคนดูคนดูมาคนดูมาเออนี่เออคนดูมาอะไรมาอะไรเออมาอะไรเออ
ขอรอดเยอะๆขอรอดเยอะ
ล่อนเยอะได้เยอะ
เออ บ้ากามลูกว่า
มีพอใจมันบ่สั่น
เออ
จังบ่ตายลงในมือดิ
รถยิ่งแรงยิ่งได้ตังค์เยอะเออ
ไม่ตังค์ไม่เยอะ
ๆกูชอบพี่พี่อ่ะกูชอบพี่พี่
รู้แล้ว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 
เออกูชอบพี่พี่
โอเคเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะเคจาแล้วมีแฟนกันยังสองคน
ยังค่ะ
อย่าเพิ่งมีแฟนนะมีแฟนแล้วผู้ชายไม่ชอบนะ
บอกมีแฟนไม่ได้
มีแฟนไม่ได้นะมีมีกฎไหมว่าห้ามมีผัวที่เนี่ยน้ำน้ำน้ำลายไปไหล แล้วว่าเป็นผู้หญิงนะเริ่มต้นทำเพลงอย่าเพิ่งมีแฟนเพราะว่าถ้ามีแฟนนะผู้ชายมันจะเลิกกรี๊ดเลิกชอบแล้ว
ตอนแรกเนี่ยจะมีแฟนกันแล้วนะแต่ผัวไม่ให้มีกัน
โอเคโอเคงั้นโอเคแล้วแหละผัวไม่ให้มีอะไรกับมึงเลย
พี่คนใต้ปะ
คนใต้
คน
อ๋อคนที่ไหนอ่ะ
เป็นคนคนคนผัด
ผัดผัดรุ่ง
ผัดยาเอ๊ะเป็นไงหาไหมไปได้ไปได้ไปได้ พี่หม่ำถ้าผมบอกซิงเกิลเพลงใต้ขอออกกับยุ้งข้าวสักเพลงได้ไหมเพลงได้ไหม
คือไม่ได้
อีทำคือได้แค่ยบเล่ เขาแค่แค่ ออกตาแล้วเธอจาก
ไปไปได้กับไปเนาะ
ไปได้กับไปเฮ้ย ไอ้น้องสอนพี่หน่อยดินี่จะไปออกโจ๊กนะโจ๊กอะ
จริงปะเนี่ยพี่ร้องเพลงอะไร
ไม่รู้ร้องเพลงอะไรดีแต่ว่ามาวินบอกให้เราเพลงใต้
มันมีเพลงหนึ่งเพลงใต้
เพลงเพราะมากเลยร้องไงลาบแล้วเมียน้อยน้อยอย่างแรงเฮ้ยของใครอะ
ไม่รู้
เอ้ามึงยังไม่รู้อีกเหรอให้ให้
โอ้โห
ลาบแล้วเมียน้อย โดนไปสี่ล้าน
สี่ล้าน
ลาบแล้วเมียน้อยเหรอ
ถือไปแล้วลาบล้อไปด้วย
ลาบแล้วเมียน้อยโดนไปสี่ล้าน
ไอ้สันดานมึงแรงพันนี้ไม่ได้
ได้ไปโจ๊กแต่โจ๊กผมแต่งเนื้อใหม่เลยได้ไหม
ได้
ไม่แต่มันมีมันมีผล